สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจ้าพ่อใหญ่เพิ่นอยากกินค่ะ อันไข่ใส่ชีสมื้อนี้นางลิสิมาเฮ็ดไข่ใส่ชีสให้พ่อใหญ่นะจ้านางลิสิเฮ็ดคลิปเอาเฮ็ดเฮ็ดวิดีโอลงคลิปนะจ้านางลิสิมาเฮ็ดไข่ไข่ใส่ชีสให้พ่อใหญ่นี่ไข่สี่สามหน่วยที่นางลิแบบเป็นไข่เป็ดจ้ะนางลิสิมาเฮ็ดให้พ่อใหญ่จ้ะสิถ่ายให้เบิ่งแล้วก็เฮ็ดคลิปลงนะจ้ะมื้อนี้นางลิบ่กินจ้ะนี่จ้ะนางลิสิมาเฮ็ดถ้าเบิ่งว่าไข่ใส่ชีสของนางลิสิเป็นจั่งใดเด้อจ้ะเห็นกันไหมคะนางลิก็จะมาทำไข่ใส่ชีสให้พ่อใหญ่นะจ๊ะมาเบิ่งว่าไข่ใส่ชีสของนางลิเป็นจั่งใดนางลิสิให้กระทะมันร้อนก่อนจ้ะนางลิสิเทไข่ลงไปไข่เป็ดจ้ะไข่เป็ดใส่ชีสพ่อใหญ่อยากกินนางลิสิให้ให้พ่อใหญ่จ้ะมันคือไข่เป็ดใส่ชีสนี่จ้ะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นางลิสิเอาชีสใส่ลงไปเลยจ้ะที่นางลิเคยเฮ็ดเคยกินนะจ้ะนางลิก็สิเฮ็ดแบบแบบที่นางลิเคยเฮ็ดนะจ้ะนางลิก็สิพับบ่รู้ว่ามันสิเป็นบ่นางลิสิให้เบิ่งอุ้ยมันอันนี้ไวแห้งหรืออาจจะเป็นเพราะว่าชีสของเราก้อนใหญ่แห้งโพดนางลิบ่รู้จ้ะอยากกินพ่อใหญ่อยากกินอีหยังหยืดๆนางลิก็เลยเฮ็ดทอดไข่ให้พ่อใหญ่จ้าทอดกันทุกคนก็ทอดกันเป็นเองแล้วจ้าอยู่บ้านทุกคนทำกันเองเป็นหมดเลยจ้าแล้วแต่เราจะทอดได้สวยหรือไม่สวยนะจ๊ะแต่นางลีทอดได้แบบนี้นะจ๊ะนางลีคนผู้หายก็เลยทอดได้ขี้หายนะจ๊ะคนเฮามันต้องหัดนะจ๊ะมันต้องบางเทื่อก็ถอดงามถอดบ่งามคนเฮามันบ่ได้เป็นมาตั้งแต่เกิดดอกจ้ะอิหยังก็ตามทุกคนนะจ๊ะนี่แหละจ้ะไข่ของนางลีนางลีก็ผู้ขี้หายคือเก่าแหละจ้ะนางลีก็เลยถอดไข่ขี้หาย <laughs> ถอดไข่ให้พ่อใหญ่จ้ะใส่ซีดพ่อใหญ่ว่าอยากกินไข่ถอดให้แน่นางลีสิมาเฮ็ดคลิปถอดไข่ให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะนางจะสิลงคลิปนะจ๊ะอุ้ยเพราะว่าน้องลีบ่มีอิหยังเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดคลิปก็ถอดไข่ให้เบิ่งนะจ๊ะชีวิตประจำวันว่าพ่อใหญ่เพิ่นกินอิหยังพ่อใหญ่เพิ่นมีอาหารของเพิ่นอยู่แล้วจ้ะ เพิ่นมีอาหารของเพิ่นอยู่แล้วอยู่เหนือสลัดเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเอาไว้แต่ว่า พ่อใหญ่อยากได้ชีสใส่ไข่แหน่นางลิก็เลยมาทอดให้พ่อใหญ่จ้ะ หน้าตาหน้าตาเห็นบ่กันบ่จ๊ะ หน้าตาไข่ทอดของนางลิ ทอดไข่ใส่ชีสจ้ะ จะเป็นจะเป็นลักษณะแบบนี้แหละค่ะ ทอดไข่ใส่ชีสให้พ่อใหญ่จ้ะ ชีวิตประจำวันของนางลินะคะ บ่มีอีหยังมากมายจ้ะเฮ็ดให้ เฮ็ดลงคลิปจ้ะ กดไลค์กดแชร์ให้นางลิแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า นี่ นี่จ้ะไข่ใส่ชีส อุ้ยมันฟู สาเหตุที่มันฟูเพราะว่าชีสมันออกมาจ้ะมันก็เลยฟู นางลิก็สิปิดไฟแล้วเด้อจ้ะฟึบปิดไฟประมาณนี้แหละ นี่จ้ะเห็นป่ะจ๊ะ หน้าตาของมัน มันก็คือไข่ใส่ชีสของนางลินี่เอง ที่นางลิทอดให้พ่อใหญ่นะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะนี่จ้านางลินางลิก็ทอดไข่เสร็จแล้วนะจ๊ะนี่ ไข่ใส่ชีสของนางลิ นางลิจะให้เบิ่งชีสข้างในว่าชีสเพิ่นสิทำงานบ่ หรือเพิ่นบ่ทำงานจ้ะ นี่ นางลิเฮ็ดให้พ่อใหญ่ นางลิเฮ็ดชีสยืดก็พ่อใหญ่อีกมื้อนั้นพ่อใหญ่เฮ็ดให้นางลิบ่ยืด เห็นไหมจ๊ะ เฮ็ดให้พ่อใหญ่จ้ะแต่นางลิซิมก่อน มันก็คือหน้าตา หน้าตาไข่ใส่ชีสจ้ะ ทุกคนวันนี้นาลีก็จะมาพูดว่า พูดว่าอย่างนั้นนาลีก็ลืม นาลีจำอะไรอ่ะ แล้วน้องลิซ่าให้เบิ่งว่า น้องลิซ่าให้เบิ่งว่า พ่อใหญ่มีอีหยังกินแน่จ้ะ นี่คืออาหารของพ่อใหญ่ สลัด สลัดเนื้อสม สมคือเก่าจ้ะ สมคือเก่า สลัดเนื้อของพ่อใหญ่สมแป้แตก พ่อใหญ่เฮ็ดงาน นางลิก็จะให้ดู นางลิจะให้เบิ่ง ข้างนอกของพนมเปญเนาะจ้ะ ว่าเวลานี้ ว่า what time แล้วที่รัก เอ่อ ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีนะคะ อีกสิบนาทีก็ ห้าทุ่มค่ะ นางลิก็จะให้ดู บรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ นี่ค่ะ เห็นกันไหมคะ ก็จะมีตุ๊กตุ๊ก เงียบ ทุกคนเห็นไหมว่ามันเงียบ บรรยากาศ ท้องฟ้าสวยงาม นาริจะให้ดูฝั่งนี้ของถนน เห็นไหมคะ นาริก็เคยเห็นเบิ่งแหละนะจ๊ะ ตอนกลางคืนอยู่นี่ ทุกคนเห็นไหม ว่าตอนกลางคืนมันเงียบหมดเลย เดี๋ยวก็จะไม่มีรถวิ่งแล้ว เห็นไหม เห็นกันไหมคะ นี่ค่ะ บรรยากาศอยู่นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ กล่องข่อยมันเอียงหรือจังใด ตากล่องอยู่ไสนี่เวลาข่อยถ่ายคลิปข่อยบ่รู้ว่าตากล่องข่อยอยู่ไส อยู่นี่บ่ ให้มองไปที่นี่เหรอ ตรงนี้หรือตรงนี้ข่อยบ่รู้ ตาข่อยเคหรือว่ากล่องเค วันนี้หน้าสดนะคะ หน้าสดไม่ได้ใช้แอปไม่ได้ใช้อะไรเลยค่ะ เหมือนผีเลยค่ะ ไม่ได้แต่งหน้าตลกตลกอะไรเลยนะคะ นางลิอยู่นี่นางลิก็แต่งตัวแบบนี้แหละจ้ะบานๆธรรมดา สบายสบายจ้ะ จะสั่นคลิปนี้ก็ส่ำนี้นะจ๊ะนางลีนางลีก็มาคุยเล่นมาทายไข่ทอดให้เบิ่งนะจ๊ะ ก็คิดถึงทุกคนนะคะ ทั้งคนติดตามและไม่ติดตามนะคะ จะเป็นกำลังใจให้นางลีในกดกระดิ่งแจ้งเตือนติ๊ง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 ให้นางลีในเด้อจ้าเด้อ นางมีมีเป้าหมายที่เฮ็ดวิดีโอนะจ๊ะเฮ็ดคลิปลง YouTube มันก็ต้องมีเป้าหมายชีวิตอนาคตข้างหน้าของนางลี อันนี้ก็นางลีเฮ็ดลงลงไปซื่อนะจ๊ะ อาจวันข้างหน้าอาจจะมีคนติดตามเยอะหรือบ่ติดตามนางลีก็บ่รู้ก็เป็นกำลังใจให้นางลีนะจ๊ะ ใครชอบก็กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งกดแชร์กด ซับสไครบ์ก็ได้จ้ะ แจ้งเตือนมื้อนางลีเฮ็ดคลิปนะจ๊ะสั้นๆวิดีโอนี้นางลีก็ส่ำนี้นะจ๊ะมาทอดไข่ให้เบิ่งมาคุยเล่นๆจ้ะบ่มีหยังมากินให้เบิ่งจ้ะ สั้นๆก็ส่ำนี้นะจ้ะสวัสดีค่ะ